สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้ก็พบกับAdoidoอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนานมากนานจนแบบรอจะแทบไม่ไหวเลยทีเดียว <laughs> ก็วันนี้นะคะได้กลับมาทำแล้วนะคะ ซึ่งคอนเทนต์วันนี้ที่จะทำนั้นก็คือการถ่ายวิวนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าหลายคนขอมากันเยอะมากๆกับการถ่ายวิวนะคะ ซึ่งวันนี้จะพามาถ่ายวิวนะคะที่ เขตซูนนั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าเขตซูนอันนี้นะคะก็คือ มันจะมีทั้งหมด 15 วิวนะคะ ทั้งหมด 15 วิวเนาะ ซึ่งเขตซูนนะคะ เราก็จะพาทุกคนไปทำทั้งในสมาคมนักผจญภัยด้วยเลยนะคะ ทุกคนก็ถือว่าได้กันไปจุกๆนะคะสำหรับสมาคมนักผจญภัยจะมีทั้งหมด 6 วิวนะคะ รวมกับเขตซูนไปก็เป็นทั้งหมด 21 วิวนะคะ <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ เราจะพาไปทำจุดแรกกันก่อนเนาะ ไม่รอช้า <laughs> อุ๊ย ขออภัยค่ะทุกคน อ่ะ เราจะนับเลขกันไปพร้อมกันเลยนะคะ มา ก็อย่างแรกให้เรานะคะ ขึ้นไปนะคะ ตรงสะพานตรงนี้นะคะ เราจะพาไปคนไปเก็บที่แบบว่าเขตซูนธรรมดาก่อนนะ ยังไม่ใช่สมาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปทำเขตซูนกันก่อน ไปเลยครับ บินมาตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเจอกล้องใช่ไหมคะนี่ ปกติจะถ่ายแบบว่ากล้องธรรมดาแบบกดกล้องที่ไอ้ตรงเมื่อกี้ก็ได้เนาะ หรือจะยกกล้องถ่ายแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย มันจะขึ้นเห็นไหมคน มันจะขึ้นว่าไกลไปใกล้ไปอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ถ้าเราอยากจะไปถ่ายเมืองอื่นแล้วแบบไม่รู้ว่าจุดไหนมาถ่ายได้บ้าง ก็สามารถยกกล้องแบบนี้ค่ะ ขึ้นมาถ่ายได้เนาะ ถ้ามันขึ้นสีเขียวก็คือถ่ายได้นะคะ แต่อีกแบบนึงถ้าอยากได้ภาพที่สวยงามนะคะ ก็กดรูปกล้องตรงนี้นะคะ ซึ่งพิกัดตรงนี้นะคะ เป็นพิกัด 793483 นะคะ กดถ่ายได้เลยนะคะทุกคน ก็ตรงนี้จะเป็นวิวซูนอันที่1เนาะ กดถ่ายได้เลยเป็นสะพานซูนนะคะ ช่วย ได้สะพานซูนกันมาแล้วนะคะ เยี่ยม โอเค ต่อไปนะคะ เราจะไปถ่ายนะคะ ตรงเรือซูนนะคะ ตรงนู้นนะคะ ไปเลยนะคะ เคไปยาวๆ <laughs> โอเค ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ทุกคนต้องมาตรงนี้นะ มันขึ้นไม่ได้ โอเค ไปเลยครับ ตรงนี้เป็นท่าซูนนะคะ ให้เรามาตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้นะคะ เราจะเจอ กล้องนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ พิกัดจะเป็น 769306 นะคะ อันนี้จะเป็นวิวซูนนะคะ อันที่2นั่นเองนะคะ นี่กดถ่ายเลย ตรงนี้จะเป็นท่าศูนย์ด้านเรือศูนย์โอเค กดปึ้ง เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เรานะคะ มาตรงหน้าสมาคมนักผจญภัย ซึ่งตรงนี้นะคะ ปกติมันน่าจะมีกล้องให้ถ่ายนะ แต่ว่าอาโดยหากล้องไม่เจอนะคะ ซึ่ง ไม่เป็นไร เราจะยกกล้องธรรมดาขึ้นมาถ่าย นะคะ ให้เราออกมาตรงนี้นะคะ และเราถือกล้องขึ้นมาอย่างนี้ และชู แล้วก็กดถ่ายเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวจะบอกพิกัดสมาคมนิดนึงเนาะ พิกัดสมาคมตรงนี้จะเป็น 725306 นะคะ ตรงนี้นะคะ ไอตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นวิวนะคะ เป็นวิวที่3เนาะ ของ เมืองซูนนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่วิวที่3ของเมืองซูน โอเคค่ะ โอ้ยติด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  <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นวิวที่4นะคะ ซึ่งวิวที่4ใกล้ๆนี่เองนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เป็นถ่ายรูปปั้นนะคะ นี่ เราต้องมาป้ายตรงนี้นะคะ นี่ พิกัดจะเป็น 635269 นะคะ กดปึ้งนะคะ จะเป็นเทพีนะคะ เมืองซูน นี่รูปปั้นนะคะ ขอพรเทพซูนถ่ายไปเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือจะเป็นอันที่4แล้วเนาะ ต่อไปนะคะ เราจะพาไปทำอันที่5นะคะ ดูถูกใช่ไหม อันที่4ไหม <laughs> บางทีอาโดยลืม คือมีหลายอันเกินจนลืมนะคะ ตอนนี้ โห โอเค อันที่4เนาะ ต่อไปนะคะ เราจะพาไปทำนะคะ อันที่5ต่อ โอ้ย กดผิดขออภัย <laughs> จะไปเลื่อนอันนี้ก็จะไปเลื่อนวิดีโอแหละ จุดๆนี้อะไปต่อค่ะ อันที่5นะคะ เรามาทางนี้นะคะ เราจะมาทางซ้ายนิดหนึ่งค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ คุมตรงนี้นะคะ พิกัดจะอยู่เป็น 625365 นะคะ กดปึ้งไปเลยค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็น นี่ โขมราตรีนะคะ กดไปเลยครับ ถ่ายแชป เรียบร้อยนะคะ ได้มาแล้วอันที่5นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นวิวที่6 ไปอย่างสปีดโบ๊ทกันเลยทีเดียว วิวที่6นี้เราขึ้นไปข้างบนสุดเลยนะคะทุกคน แชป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  อุ้ยยาก เราจะมาถ่ายน้องวานกันนะคะ ตรงนี้ นี่ โอเค เรามาตรงนี้นะคะ ที่พิกัด 614508 นะคะ ถ่ายเลยนะคะผม แป้ง เรียบร้อย น้องวานน่ารักน่าชังเหลือเกินนะคะ ตรงนี้วานโตคืนนะคะ โอเค ไปต่อไม่รอช้า ย่า โอ้ยติดติด อย่าเพิ่งติด ตอนนี้เรามาถ่ายที่หอนาฬิกาตรงนี้นะคะ เจ้าหอนาฬิกาตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ จะเจอเป็นพิกัด 579430 นะคะ กดถ่ายได้เลย เอ้ย วิวหอระฆังนะคะ เป็นเรียก Asian Bell นะคะ สามารถมาอ่านประวัติกันได้นะคะทุกคน เพราะว่าในแต่ละวิวเนี่ย มันก็จะมีเนี่ยข้อความไม่อ่านเนาะ ถ้าใครเป็นสายอยากอ่านนะคะ อ่ะ เอ้ย ขออภัย อันนี้คือวิวที่7ใช่หรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมหนึ่ง โอเค วิวที่7เนาะ ก็ขอตรงนี้นะคะ จะเป็นวิวที่7นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะพาไปทำวิวที่8นะคะ โอเค วิวที่8เราจะไปหอดวงดาว ไป แชบระฆังดังบอกว่านี่คือตอนค่ำแล้ว โห สวยงามมาก มาตรงนี้ตอนพระอาทิตย์ตก โอ้โห วิวอย่างกับออกเดทในสวน เยอะไปเลย อุ๊ย นี่ค่ะ มาฝั่งนี้นะคะทุกคน จะเป็นหอ ดวงดาวนะคะ อ่ะ แล้วลงบันไดมาตรงนี้นะคะ จะเจอกล้องอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ พิกัดเป็น 452252 นะคะ นี่มุมพระอาทิตย์ตกดินแล้วเป็นไงล่ะ โอเค ถ่ายไปแล้วหอสังเกตนะคะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นหอที่8 เป็นวิวที่8เนาะ ต่อไปนะคะ วิวที่9 เราจะไปถ่ายน้องหอยนะคะ บ้านหอยนั่นเองนะคะ ข้างหน้านี่ ไป บ้านน้องหอย <laughs> โอเค เราลงมาได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ พิกัดจะเป็น 329230 นะคะ กดถ่ายได้เลย เว็บ นี่เรียบร้อยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราบินไปฝั่งนี้กันต่อนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอันที่10เนาะ โอเค ตรงนี้นะครับ พิกัดตรงนี้นะครับ จะเป็น 288334 นะคะ โอ้โห ตรงนี้จะเป็นแท่นคอรัลแสงจันทร์นะคะ เรียบร้อยนะคะ ได้มาแล้วนะคะ วิวที่10 ต่อไปนะคะ จะเป็นวิวที่11นะคะ เราขึ้นไปต้นไม้3ชีวิตกันเลย แชบ โอเค ตรงนี้นะคะ อยู่พิกัด 318429 นะคะ แชบ เรียบร้อยนะคะ ไปต่อไม่รอช้านะคะ วิวที่ 11 แล้วต่อไปวิวที่ 12 กันต่อ วิวที่ 12 ให้เรามาฝั่งนี้นะคะ เราจะเจอนะคะ หาดนะ ตรงโน้นเลยไกลๆแต่ที่จริงก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปหาดก็ได้เนาะ มันมีอีกที่แหละ แต่ว่าเราไปหาดก็ได้นะคะ ทุกคนเห็นตรงนั้นไหมคะ ที่เป็นเรือ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพนั้นกันนะคะ ซึ่งเราจะมาถ่ายตรงหาดเนาะ โอเค อันนี้นะคะ พิกัดจะมีไม่แน่นอน นี้ต้องยกกล้องถ่ายเองนะคะ ตรงนี้จะเป็นพิกัด 116302 นะคะ ยกกล้องขึ้นมาถ่ายนี้นะคะ แล้วก็ตึ้งไปเลยนะคะทุกคน นี่ได้เหมือนกันนะคะ หรือใคร advance หน่อยบินถ่ายก็ได้นะคะ นี่ยกขึ้นสูงๆ แล้วก็ถ่ายก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ่ายกับพระอาทิตย์สวยงามนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นอันที่ 12 เนาะ ต่อไป วิวที่ 13 นะคะ ไปที่ตรงนี้เลยนะคะทุกคน มาทางขวาเลย หอ บิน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  โอ้ยน้องวานลงไปด้วย น้องวาน ตรงนี้นะคะ ให้เรามา เราจะอยู่ตรงไหนก็ได้เนาะ ของรอบๆไปตรงตาเทพน้ำตรงนี้นะคะ ให้มันขึ้นนะ ตรงนี้ในแมปนะ แล้วเราก็กดกล้องขึ้นมานะคะ เราจะเห็นสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ เราก็ถ่ายไปเลยนะคะ ได้เหมือนกันนะคะ นี่ มุมกว้างเลยนะทุกคน เนี่ยเปลี่ยนเป็นเลนส์อื่นก็ได้ทุกคนมีเลนส์นะคะ แล้วก็ถ่ายได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ อันที่ 13 นะคะ ต่อไปนะคะ วิวที่ 14 นะคะ ให้เรามาตรงนี้แล้วก็ลงนะคะ ลงไปข้างล่างนะคะ ปล่อยปีก แล้วก็ดำลงไปตรงนี้นะคะ อย่าลืมกินน้องไข่มุกด้วยนะคะ ที่กระเป๋าอื่นๆ และตรงผจญภัยนะคะ เป็นมุกน้ำวารีนะคะ ลงไปเลยครับ ทริป แล้วก็เราลงมานิดนึง ให้เราหันมองไปฝั่งนั้นนะคะ จะเจอแท่นตรงนี้นะคะ ให้เราเข้าไปเลย แวบนี่ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ พิกัดจะเป็น 176521 นะคะ นี่ กดถ่ายได้เลยนะคะทุกคน เป็นแท่นบูชาเผ่าวารี เสร็จแล้วนะคะ 14 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิวสุดท้ายนะคะ ก็ให้เรานะคะดำออกมาตรงนี้นิดนึง แล้วก็กดลงแบบนี้นะคะ ดำลงไปนะคะ ลึกๆเลยนะคะ กดยาวๆ จนกว่าจะมีคลื่น มีคลื่นแล้วใช่ไหมทุกคน ให้เราดำลงไปในคลื่นเลยนะคะ ดำลงไปเลยค่ะ ดำลงไป ฉันดำลงไป กลายเป็นนางเงือกน้อย <laughs> โอเค ดำลงไปเลยนะคะ โอเค อันนี้ก็ให้เราไปที่แสงตรงนั้นเนาะ ทุกคนจะเห็นแสงนี้แน่ๆหน่อยนะคะนี่ ดำลงไปเลยนะคะ นี่ พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราจะมาเจอตรงนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งตัวนี้มันจะไม่มีพิกัดบอกเนาะ เราต้องเข้ามาทางเมื่อกี้เองนะคะ ก็กดตรงนี้ถ่ายรูปได้เลยนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของซากหอกเทพนะคะ ตรงนี้ถ้าจะถ่ายได้จะต้องเล่นเนื้อเรื่องบทที่4นะคะ ของเกมไปก่อนเนาะ เป็นเนื้อเรื่องหลักนะคะ ถึงจะสามารถถ่ายได้นะคะ ก็เนื้อเรื่องบทที่4ก็จะเป็นเรื่องที่เราจะได้มาเล่นเนื้อเรื่องในนี้แหละ จะอยู่ตรงฉากนี้เลยนะคะ ก็ทุกคนต้องทำก่อนเนาะ ถึงจะเข้าดำน้ำมาได้นะคะ ถ้ายังไม่ถ่ายมันจะดำน้ำลึกลงมาไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน อันนี้วิวเขตซูนนะคะ ด้านบนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำที่สมาคมนักผจญภัยกันต่อ เดี๋ยวเราเช็คนะคะ นี่ อันนี้ทุกคนก็น่าจะได้ครบถ้าทุกคนมาดูในวิวเนาะ อันนี้บางภาพอาจจะบั๊กไม่เห็นไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าเราได้ครบแล้วนะคะ แต่คือเราถ่ายแล้วนะ แต่มันไม่ขึ้นว่าเราถ่ายนี่มันคืออะไร งงทุกคน เนี่ยเราถ่ายสะพานแล้วนะ แต่มันไม่ขึ้นว่าเราถ่าย เฉยเลย โอเค ต่อไปจะเป็นสมาคมนักผจญภัยนะคะ ซึ่งจะมี6รูปนะคะ เราจะไปทำกันนะคะ โอเค เป็นวิวซูนสมาคมนะคะ 6 รูป เราจะเข้าไปกันเลยนะคะ สมาคมนักผจญภัย สมาคมนักผจญภัยจะอยู่ตรงพิกัด 729322 ตรงนี้นะคะ ให้เราเข้าประตูวาร์ปไปเลยนะคะ นี่ โอเค หลังจากที่เราเข้าประตูวาร์ปมาแล้วนะคะ ทุกคน ให้เรานะคะ เข้าไปยังอันแรกก็คือตรงเรือตรงนี้เลยนะคะ โห ที่พี่เรือเขามีกล้องถ่ายมานี่ตรงนี้นะคะ เนี่ยพิกัดเป็นไม่มีบอก ส่วนใหญ่ในที่มันวาร์ปเข้ามาจะไม่มีบอกพิกัดนะทุกคนต้องไปหาแบบถ่ายเองนะคะ อันนี้จะเป็นใบเรือสำรวจนะคะอันแรก เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยไปหนึ่ง โอเค ต่อไปนะคะจะเป็นอันที่2ต่อนะคะ อันที่2ก็ข้างๆกันเลย ตู้ค่ะ ถ่ายตู้กันเถอะทุกคน นี่ตู้โชว์ของ ไป 3 อุปกรณ์ผจญภัย ที่เราจะเล่นในล่ารางวัลนะคะ อันนี้ถ้าทุกคนเคยเล่นนะ ได้ไปแล้วอันที่2นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นอันที่3 ซึ่งอันที่3นี้ก็อยู่เป็นตู้เซฟตรงนั้นนะ นี่ตู้เซฟตู้นี้ซึ่ง กล้องมันอยู่ไหน เดี๋ยวบอกไม่มีกล้อง ต้องถ่ายเองไหมถ่ายเองแน่เลยโอเคไม่เป็นไรเรายกกล้องขึ้นมาถ่ายนะคะทุกคนนี่ ไป กดผิด โอเคซูมออกถ่ายปิ๊กได้แล้วนะคะตรงนี้นะคะเรียบร้อย อันนี้ก็อันที่3เสร็จไปนะคะต่อไป อันที่4นะคะ เฮ้ย อันที่4ก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนนะเอ้ยชั้นล่างเอ้ยชั้นล่างไอ้ตรงนี้นะเข้าทางนี้นะ นี่ เนี่ยค่ะเราจะถ่ายไอ้นี้กันนะคะซึ่งเราขยับมานิดนึงนะคะยกกล้องขึ้นมานะคะ และกดถ่าย ปิ้ง เรียบร้อยนะคะนี่ อันนี้นะคะจะเป็นอันที่4เนาะแล้วก็ต่อไปจะไปทำอันที่5นะคะอันที่5จะอยู่ชั้นบนนะคะทุกคน5กับ6จะอยู่ ใช่อันที่5อยู่ข้างล่างผู้ผิด พอเราเข้ามาห้องนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราออกมานะคะ เราจะเจอด้านข้างเลยตรงนี้ ซึ่งตรงนี้นะคะเรายกกล้องถ่ายได้เลย แชบ นี่ เรียบร้อยนะคะ นี่ถ่ายแล้วนะคะที่5ต่อไปนะคะอันสุดท้ายท้ายสุด ดิงดิงเราต้องขึ้นไปชั้นบนนะคะเราก็ขึ้นบันไดไปเลย เชฟเชฟ นี่ เข้าห้องด้านซ้ายนี้มานะคะ นี่ทุกคนจะเจอหอนี้ใช่ไหมคะทุกคนเอากล้องขึ้นมาถ่ายเลยครับนี่ ยกขึ้นถ่ายเลย ได้แล้วนะคะตรงนี้ ครบแล้วนะคะ6รูปวิวนะคะสามารถไปเช็คได้ในผจญภัยบางอันมันอาจจะไม่ขึ้นเพราะมันบั๊กเนาะ นี่6ภาพครบนะคะสำหรับสมาคมนักผจญภัยเนาะก็เขตซูนทั้งหมดที่ถ่ายไปก็21วิวนะคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวิว เขตซูนนะคะวันนี้ก็อนาคตดูว่าจะได้ทำคลิปวิวอันไหนต่อหรือทำคอนเทนต์อันไหนต่อทุกคนก็สามารถเสนอมาได้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอตัวขอลาไปก่อนอย่างรวดเร็วทันใจนะคะ <laughs> ก็แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคนอุอิวอีอะฮิ ยูยู เฮ้ย เอาสอนออกก่อนค่อยจบ เอาสิก็เอ้ยลืมพูดอันนี้ก็จะเป็นแฟร์ชุดที่เกมแจกมาให้นะคะกับน้องกุ๊กไก่ตัวน้อยๆนะคะซึ่งน้องกุ๊กไก่ตัวน้อยๆเนี่ยนี่อันนี้นะทุกคน เขาแจกมาให้ใช้ทั้งหมด7วันเนาะสามารถไปรับของขวัญก็ได้นะคะ อาชี แล้วก็ชุดใหม่กาชาใหม่นะคะก็จะเป็นในส่วนของเพลงซากุระใต้นั่นเองนะคะ ไหนเนาะทรงผมซากุระตรงนี้ก็คือน่ารักสวยเก๋ไก๋บวกกับอาวุธซากุระนะคะที่หล่อเท่นะคะ ทุกคนก็สามารถไปสะสมเก็บกันได้นะ ซึ่งมันสามารถไปแลกในร้านค้าเทรด นะคะได้เหมือนกัน เนี่ยเราจะไปซื้อที่ร้านค้าใช่ไหมคะ มาตรงที่ ร้านสีสันจะเจอแพ็คที่เขียนว่าซากุระปรารถนาใบไม้ผลิ ดังนี้นะคะ ในการกด ซื้อถุงสุ่มนะคะ มาสุ่มได้นะคะสำหรับใครที่มีเงิน <laughs> โอเค แล้วก็บอกเช่นเคยว่าถ้าเราได้ใบไอ้ที่สุ่มมาแล้วสามารถมาแลกชุดที่หมดไปแล้วได้แบบว่าออกจากแบบว่าเกมไปแล้วที่แบบตู้กาชามัน ได้หมดไปแล้วก็สามารถเอามาซื้อแลกใหม่ได้นะ แค่ต้องเก็บใบนะคะ อันนี้ก็มาแลกได้นะคะซากุระจะเปลี่ยนได้ทั้งหมด2สีนะคะ จะเป็นสีฟ้าแล้วก็สีชมพู นะคะ ทุกคนนี่กดทุกคนเข้ามาใช่ไหมคะ ชุดไหนที่สามารถปรับแต่งได้ ปรับสีอ่ะ มันจะมีสัญลักษณ์ที่เขียนตรงนี้อ่ะทุกคนปะนี่กำหนด ตรงนี้นะคะ มันจะมีให้เลือกสีได้นะสำหรับคนที่มีชุดนะคะ หรือจะเป็นชุดอื่นๆก็ได้เช่นกันนี่เห็นไหมที่มีสัญลักษณ์ปรับแต่ง ก็คือสามารถปรับสีได้จ้า นี่ทุกคนเห็นใช่ปะปรับสีได้นี่เห็นไหม ก็สังเกตได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ มันจะมีรูปอันนี้ขึ้นเนาะ แต่ว่าบางชุดเนี่ยไม่แน่ใจว่าปรับสีได้ไหม แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ปรับสีได้จะต้องมีรูปสัญลักษณ์อันนี้ขึ้นมาเท่านั้น ส่วนอันไหนที่ปรับไม่ค่อยได้ หรือว่ามันต้องเป็นเอฟเฟกต์ของชุดเท่านั้นเนี่ย มันจะไม่ขึ้นให้ปรับนะทุกคนเนี่ยเห็นปะมันจะไม่มีสีให้ปรับ นี่ แต่ถ้ามีสีให้ปรับมันจะขึ้นสัญลักษณ์เห็นไหมด้านข้างนี่เห็นปะ ทรงผมก็คือปรับสีได้เกือบทุกอัน ได้เกือบทุกอัน ผมเนี่ยน่าจะปรับสีได้หมดเลยนะ อ่ะ ส่วนพวกเครื่องประดับก็ไม่น่ามีอะไรมากมาย อันนี้เนี่ยก็คือแก้ไขได้เหมือนกัน ก็ไปแก้ไขกันได้นะคะทุกคน นี่สำหรับใครที่งงว่าทำไมบางคนอันนี้มาข้างหน้าได้ ทำไมปกติมันอยู่ด้านหลังไม่ใช่หรอ ก็ปรับแต่งได้นะคะทุกคนนี่ จะขยายจะหดจะอะไรได้หมดเลยนะคะ ที่มันมีรูปดินสอเขียนนะคะ อันนี้เป็นข้อควรรู้ให้เสริมๆนะคะ เผื่อคนที่งงว่าเอ๊ะเขาทำกันยังไงว่าอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในครั้งหน้าวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน วิววิว อีกรอบหนึ่ง <laughs>